เมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาปี หกสี่ ที่ผ่านมานะครับ ทางป้าแตนก็ได้รับหมายเรียกจากตำรวจนะครับ ให้ไปเป็นพยานในคดีคดีหนึ่งนะครับ พร้อมกับลูกสองคนนะครับ ก็น่าจะเป็นคดีของน้องชมพู่นะ ในส่วนนี้นะครับ ทางตำรวจเนี่ยไม่ได้บอกชัดเจนนะว่าเป็นคดีของน้องชมพู่ แต่บอกว่าเป็นคดีที่คุณสาวิตรีเนี่ยกล่าวหาเป็นผู้กล่าวหานะครับ ซึ่งมันก็คงเป็นคดีอื่นไม่ได้นะครับ นอกจากคดีของน้องชมพู่นะครับ ได้รับหมายเรียกในวันที่ สิบเก้า นะครับ ให้ไปเป็นพยานในวันที่ ยี่สิบ สิงหา ซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยทางทนายตั้มนะครับ ซึ่งเป็น ดูแลลุงพลอยู่นะครับ ในคดีของน้องชมพู่เนี่ยกำลังบวชอยู่นะครับ ทนายตั้มกำลังบวชอยู่ ป้าแตนก็ติดต่อทนายตั้มไม่ได้นะครับ ก็เลยประสานงานมาทางตัวผมนะครับ ทนายรัชพล ศิริสาครนะครับ ว่าเออได้รับหมายมาอย่างเงี้ยนะครับ จะเอายังไงดีนะครับ ตัวผมเองเนี่ยไม่ใช่ทนายในคดีนะครับ เพราะฉะนั้นตัวผมเองก็เลย เออเขาเรียกว่าอะไรไม่กล้าที่จะให้ความเห็นหรือว่าอะไรก็ตามนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นการก้าวก่ายในคดีนะครับ ก็เลยรับเรื่องไว้นะครับ แล้วก็ประสานงานให้กับทางทนายตั้มหรือว่าพระตั้มนะครับ เพราะว่ากำลังบวชอยู่นะฮะ ผมก็ไม่ได้ให้ความเห็นนะก็ถามทนายตั้มเอาไงเนี่ยป้าแตนติดต่อมาอย่างนี้นะครับ ทนายตั้มก็บอกว่าเออช่วงนี้ผมบวชอยู่นะครับ แล้วก็ น่าจะว่างนะครับในวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นะครับ ก็ขอให้ทางป้าแตนเนี่ยไปเลื่อนเอาแล้วกันนะครับ จะเอาวันไหนก็ได้นะครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ก็ได้นะครับ เพราะว่าคิวทนายตั้มเนี่ยเขาว่างอยู่ช่วงนั้นนะครับ ทางป้าแตนก็น่าจะมอบหมายให้ลุงพลนะไปขอเลื่อนให้นะครับ ก็ลุงพลก็ไปที่สภ.กกตูมที่มีประเด็นอยู่เล็กๆน้อยๆนะครับ ผมก็ไปน่าจะไปขอเลื่อนนะฮะ แล้วก็สรุปมาว่าเป็นวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนะครับ ก็นัดกันใหม่นะครับ ส่วนเวลานี้ผมก็ไม่รู้หรอกนะฮะ เดี๋ยวก็ คงจะไปกันเองอะนะครับ ไม่เช้าก็บ่ายนี่แหละนะครับผม แล้วก็ในส่วนนี้นะครับ ทางทนายตั้มนะฮะ ถ้าใครติดตามในกลุ่ม เอฟ ซี ทนายประชาชนก็จะเห็นนะครับ ก็ได้มีการประกาศว่า ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เนี่ย ทนายตั้มก็น่าจะไปด้วยนะครับ ไปกับป้าแตนเนี่ยแหละนะครับ เพราะว่าก็ไปดูแลนะฮะ แล้วก็ไปให้กำลังใจดูแลการสอบปากคำในฐานะพยานนะครับ ของทางป้าแตนแล้วก็ลูกอีกสองคนนะครับ ว่า ในคดีก็น่าจะเป็นคดีน้องชมพู่นะนะครับ ทนายตั้มก็น่าจะไปด้วยนะนะครับ แล้วก็อยู่ดูแลจนสอบปากคำทั้งสามคนเสร็จ ซึ่งไม่รู้ว่าใช้เวลานานหรือเปล่านะครับ อาจจะใช้เวลาทั้งวันนะฮะ หรือว่าอาจจะถ้าไม่เสร็จก็ต่ออีกวันหนึ่ง ผมก็ไม่รู้ว่าเขาสอบกันนานหรือเปล่านะครับ เพราะว่าประเด็นที่จะสอบเนี่ยมันก็มีอยู่ไม่รู้นะว่าประเด็นที่ วันนั้นที่ไปค้นบ้านเราได้ประเด็นมามาใหม่หรือเปล่านะครับ แต่ก็ไม่น่าใช่ เพราะว่าหลักฐานมันน่าจะ มันน่าจะเป็นหลักฐานเดิมๆที่เคยผ่านมาแล้วนะครับ แต่ว่าก็เคยสอบมาแล้วอ่ะ ไม่รู้ว่าทำไมถึงเรียกไปสอบอีกนะครับ ในส่วนนี้ไม่มีใครรู้นะครับ นอกจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ส่วนทนายตั้มเนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะมีความพร้อมหลังจากที่นัดครั้งแรกเนี่ยวันที่ ยี่สิบ สิงหานะครับ ทนายตั้มบวชอยู่ไม่ว่างนะครับ พอเลื่อนนัดมาใหม่เป็นวันที่ ยี่สิบห้า สิงหานะครับ ทนายตั้มก็ว่างแล้ว แล้วก็พร้อมที่จะไปดูแลในส่วนนี้นะครับ เท่าที่ตามข่าวมา จากกลุ่ม เอฟ ซี ทนายประชาชนนะครับยังไงก็ตามนะฮะเป็นกำลังใจให้กับทางทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับขอขอให้ปฏิบัติงานอย่างเต็มที่นะนะครับแล้วก็ทางลุงพลป้าแตนนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีครับ